สวัสดีครับพบกับช่อง BK Channel นะครับผมหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับผมไม่ได้ไปไหนนะครับผม วันนี้นะครับก็อยู่ที่ BK FARM โคขุนนะครับผมก็จะมานำเสนอสาระน่ารู้ดีๆนะครับให้กับผู้ที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงโคขุนนะครับ วันนี้นะครับก็มีเกษตรกรหรือก็ผู้ที่สนใจนะครับสอบถามเข้ามาว่าจากคลิปที่แล้วนะครับที่ทำเปลือกมันล้างหมักยีสต์สำหรับโคแม่พันธุ์นะครับผม ก็มีคนถามเข้ามาเกี่ยวกับว่ามีสูตรอาหารลดต้นทุนสำหรับการเลี้ยงโคขุนหรือไม่นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอเปลือกมันล้างหมักยีสต์สำหรับโคขุนนะครับผม เราจะมาดูวิธีการทำแล้วก็ส่วนประกอบส่วนผสมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวตามมาชมในคลิปได้เลยครับตามมาเลยครับ คลิปนี้นะครับก็จะมานำเสนอวิธีการทำเปลือกมันล้างหมักยีสต์สำหรับโคขุนนะครับผมก็จะใช้อัตราส่วนเปลือกมันล้างที่1ตันนะครับผมใช้เปลือกมันล้าง1ตันนะครับในการทำนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำตามมาดูในคลิปได้เลยครับ ส่วนประกอบในการทำนะครับเปลือกมันล้างหมักยีสต์สำหรับโคขุนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ผงยีสต์นะครับ1กิโลกรัมนะครับหรือว่า 1,000 กรัมนะครับผม ก็เราก็จะซื้อได้ตามร้าน ขายสินค้าทั่วไปนะครับ ร้านแมคโครนะครับหรือว่าบิ๊กซีก็ได้นะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะครับอย่างที่2นะครับก็คือน้ำตาลทรายแดงนะครับน้ำตาลทรายแดง2กิโลกรัมนะครับผม ดีน้ำตาลนะครับลักษณะก็จะเป็นขวดเล็กๆนะครับผม ดีน้ำตาลนะครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับเราจะใช้3กิโลกรัมนะครับสำหรับปุ๋ยยูเรีย กากน้ำตาลนะครับผมกากน้ำตาลใช้10กิโลกรัมนะครับ ไดโวนะครับหรือว่าปั๊มน้ำนะครับผมถัง200ลิตรนะครับบรรจุน้ำ100ลิตรนะครับผมก็ปริมาณครึ่งถังนะครับ เปลือกมันล้างนะครับเปลือกมันล้างปริมาณ1ตันนะครับผม ก็เอาเปลือกมันล้างมาบรรจุใส่ในถัง200ลิตรให้เรียบร้อยนะครับปริมาณ1ตันนะครับทั้งหมดด้านหลังนะครับ การผสมนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับเราก็เติมน้ำลงไปใน ถัง พลาสติก200 ลิตรนะครับเติมน้ำครึ่งถังก็คือ100 ลิตรนะครับตอนนี้เราก็เติมน้ำลงไปแล้วนะครับผม ต่อมานะครับเราก็จะใช้ไดโวนะครับ ที่เตรียมไว้นะครับจุ่มไดโวลงไปในน้ำ แล้วก็ต่อสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดไดโวทำงานแล้วนะครับไดโวนี่ก็จะเป็นตัวทำให้น้ำแล้วก็ส่วนผสมที่เราผสมลงไปนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็เทผงยีสต์นะครับ 1,000 กรัมลงไปนะครับ เราก็ต่อด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับที่เราเตรียมไว้น้ำตาลทรายแดงนี่ปริมาณ2 กิโลกรัมนะครับ ที่เราผสมน้ำตาลทรายแดงลงไปนะครับก็เพราะว่ามันเป็นจะช่วยให้ยีสต์ทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับผม เหมือนกับน้ำตาลไปหล่อเลี้ยงให้ยีสต์ทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็เทลงไปเลยนะครับ2 กิโลกรัมนะครับผม ต่อมานะครับเราก็ใส่ดีน้ำตาลนะครับดีน้ำตาล2ขวดเล็กนะครับ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะของ BK FARM โคขุนนะครับผม ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ครับหลังจากที่เรา ผสม ยีสต์ลงไปนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับลงไปนะครับเราก็จะให้เครื่องไดโวนะครับ ปั่น ส่วนผสมให้เข้ากันนะครับผมก็ทิ้งไว้ประมาณ30นาทีนะครับ ครับถ้าครบ30นาทีแล้วนะครับผมก็มาดูว่า ยีสต์มีการแตกตัวละลายเข้ากับน้ำได้ดีหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ค่อนข้างที่จะละลาย น่าจะโอเคแล้วนะครับก็ประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็จะเติม กากน้ำตาลนะครับปริมาณ10 กิโลกรัมแล้วก็เติมยูเรียนะครับผมยูเรียอีก3 กิโลนะครับลงไปแล้วก็มิกแล้วก็ผสมให้เข้ากันเดี๋ยวเรามาดู วิธีการทำขั้นต่อไปครับ ก็เทกากน้ำตาลนะครับ10 กิโลกรัมลงไปเลยครับผม กากน้ำตาลนี่ก็จะเพิ่มความหวานนะครับ รสชาติหวานนะครับวัวเขาก็จะ ชอบนะครับเพราะว่ากากน้ำตาลมันจะมีกลิ่นค่อนข้างหอมแล้วก็มีความหวานนะครับ โอเค ก็เป็นสีน้ำตาลนะครับสวยงามครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ยูเรียนะครับทั้งหมด3 กิโลกรัมนะครับเทลงไปเลยครับ ยูเรียนี่ก็คือ มันเป็นส่วนประกอบของไนโตรเจนนะครับซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการทำให้เกิดโปรตีนนะครับผม ทำให้มันหมักเราเกิดโปรตีนนะครับ เทลงไปทั้งหมด3 กิโลได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้อีก30 นาทีนะครับให้เครื่อง ไดโวนะครับ ผสมส่วนประกอบให้เข้ากันนะครับประมาณ30 นาทีเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งครับผม ครับหลังจากครบ30 นาทีแล้วนะครับเราก็จะปิดเครื่องไดโวนะครับ แล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้อีกประมาณ1ชั่วโมงนะครับหลังจากครบ1ชั่วโมงแล้วเราก็จะมาดูว่ายีสต์ทำงาน แล้วหรือยังนะครับถ้าเกิดว่ายีสต์มันเริ่มทำงานนะครับเริ่มแตกตัวได้เต็มที่นะครับมันก็จะมีฟองอากาศเป็นฟองเล็กๆนะครับขึ้นตามผิวน้ำ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้แบบนี้นะครับอีก1ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับครับผมก็ ทิ้งไว้ครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า ยีสต์ทำงานเป็นลักษณะยังไงนะครับถ้ามีการแตกตัวแล้วก็ทำงานได้ดีนะครับก็เดี๋ยว ให้มาดูข้างในนะครับ ลักษณะยีสต์ที่แตกตัวนะครับ ที่แตกตัวแล้วนะครับ มันก็จะเป็นฟองอากาศเล็กๆนะครับผุดผุดผุดขึ้นมานะครับ เหนือผิวน้ำนะครับผม อันนี้ก็มีการแตกตัวได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ต่อไปนะครับเราจะตักน้ำหมักนะครับ ไปราดใน เปลือกมันล้างที่เราบรรจุไว้ในถัง 200 ลิตรนะครับ โดย 1 ถังก็จะใช้น้ำหมักประมาณถังดำขนาดนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันกี่ซีซี ก็คือประมาณถังดำเนี่ยครับ ตัวนี้เลย 1 ถังครึ่งนะครับ 1 ถังดำครึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อันนี้ก็เทลงไปเลยนะครับ เราก็จะเทให้ทั่ว ปากบ่อนะครับ แล้วก็น้ำหมักก็จะค่อยๆซึมไปด้านล่างนะครับผม ครับผมเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่เราราดน้ำหมักลงในถังเปลือกมันล้างหมักยีสต์ทั้งหมด 200 ลิตรนะครับ จำนวนทั้งหมด 1 ตันนะครับ 1 ตันเราจะบรรจุถังเปลือกมันล้างได้ประมาณ 5-6 ถังนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็สำคัญเลยครับก็คือ อย่าให้อากาศเข้าก็คือเราต้องปิดฝาให้แน่นสนิทนะครับ ป้องกันไม่ให้อากาศเข้านะครับ ถ้าเกิดอากาศเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะทำให้เปลือกมันล้างนะครับผม เน่าเสียหายได้นะครับผมเราต้องปิดไม่ให้อากาศเข้านะครับเราจะหมักทิ้งไว้ทั้งหมดประมาณ 25 วันนะครับจะให้ดีที่สุดคือ 25 วันนะครับก็เดี๋ยวถ้าครบ 25 วันเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูอีกทีนะครับเดี๋ยวเราปิดฝาให้สนิท ทุกถังเลยนะครับ ของผมถังมันจะพิเศษหน่อยก็คือ ในตัวถังนอกจากมีฝาแล้วมันก็จะมีเข็มกลัดรัด ก็จะเป็นการดีก็คือป้องกันไม่ให้อากาศเข้าได้เลยนะครับ ก็จะมีเข็ม กัด รัด ปากฝาถังอีกทีหนึ่งนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการทำเปลือกมันล้างหมักยีสต์สำหรับโคขุนนะครับผมเชื่อว่าถ้าใครได้ทดลองทำหรือว่านำไปใช้ในฟาร์มของตัวเองนะครับเชื่อว่าคงเป็นอาหารที่สามารถลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มกำไรให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงโคขุน เหมือนอย่างที่ผมทำนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่อง BK Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ